สวัสดีครับผมครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับ นี่พบกันอีกคลิปหนึ่งวันนี้มีสาระประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับ ม่อนเบอร์รี่นะครับหรือต้นหม่อนนะครับใบหม่อนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีลูกอยู่นะครับเขาเรียกว่าม่อนม่อนเบอร์รี่นะครับอ่าเขาจะบอกว่าตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่ที่เป็นผลไม้เนี่ยนะครับ มีสารสำคัญมากมายนะครับช่วยในการรักษาโรคต่างๆแล้วก็ต่อต้านอะไรต่างๆมากมายเดี๋ยววันนี้เราไปดูประโยชน์กันว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับวันนี้พาไปดูตระกูลเบอร์รี่ในแบบของผลไม้ไทยนะครับไปครับเดี๋ยวพาไปดูครับอยู่ที่หลังบ้านปลูกไว้ที่บ้านมีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็มาดูประโยชน์ของมันว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ นะก็จะพูดไปด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมอนเบอร์รี่เนี่ยนะครับตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับนะ โดยเฉพาะมอนเบอร์รี่ที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับก็จะมีสารป้องกันมะเร็งนะครับที่ทุกคนนะครับควรจะต้องกินนะครับเดี๋ยววันนี้มีประโยชน์เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ถึงแล้วนะครับ อ่ามอนเบอร์รี่นี่เต็มเลยนะครับเต็มต้นเลยนะครับนี่นะครับอันนี้เมียซื้อมาจากโคราชนะครับมาปลูกนะครับอ่ามีอยู่ต้นเดียวด้วย นะครับเดี๋ยวในอนาคตจะขยายพันธุ์นะครับ อ่าจากต้นสมนี่ครับมีตระกูลเบอร์รี่ด้วยนะครับมานี่ตระกูลมอนเบอร์รี่เนี่ยนะครับก็เป็นตระกูลเบอร์รี่ที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ราคาไม่แพงนะครับเป็นผลไม้ของไทยเรานะครับอ่ามาดูกันว่ามีสารอะไรบ้างครับมีสารควอซิทินนะครับในปริมาณมากแล้วก็มีสาร แอนโทไซยานินนะครับสารแอนโทไซยานินก็แน่นอนแหละครับเป็นต้านการอักเสบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสาร แคมเฟอรอลนะครับสารเหล่านี้นะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับแน่นอนแหละนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับอ่า แน่นอนเลยถ้าได้รับในร่างกายนะครับร่างกายก็จะลดการอักเสบนะครับในต่างๆได้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่าที่สำคัญนะครับชะลอความแก่นะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูเก้าประโยชน์ของมอนเบอรี่กันนะครับว่ามอนเบอรี่นั้นถ้าเรากินในทุกวันในปริมาณที่พอดีนั่นแหละจะเกิดการป้องกันอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับมอนเบอรี่นะครับนี่ลูกสวยๆนะครับดูนี่นะครับก็อันที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเลยนะครับป้องกันโรคมะเร็งนะครับที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นั้นนะครับเพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีสารแอนโทไซยานินด้วยแล้วก็มีสารอีกสองตัวที่ผมพูดถึงนะครับลูกสาวนะครับข้อที่สองนะครับเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจนะครับลดความเสี่ยงนะครับลดความดันนะครับนี่มอนเบอรี่ลูกสวยๆนะครับลดความดันช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงนะครับ ป้องกันการดูดซึมของน้ำตาลในลำไส้เล็กนะครับทั้งนั้นแล้วคนที่เป็นเบาหวานนะทานได้นะครับ อ่าทีนี้ข้อที่สามนะครับอ่าเดี๋ยวเขาไปดูลูกสวยๆข้างในข้อที่สามดูไปด้วยนะครับมีประโยชน์ไปด้วยลดไขมันในเลือดนะครับลดคอเลสเตอรอลนะครับลดคอเลสเตอรอลนะครับข้อที่สามนะครับข้อที่สี่นะครับกินได้เลยนะครับทุกๆวันในช่วงหน้าร้อนนะครับก็คือข้อที่สี่แก้ร้อนในนะครับมีฤทธิ์เป็นยาเย็น นะครับที่สำคัญเลยนะครับบำรุงตับและบำรุงไตนะครับนี่คนที่ สามารถทานได้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่าบำรุงตับบำรุงไต มันไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่เกิดจากธรรมชาติตระกูลเบอร์รี่ดีหมดนะครับตระกูลเบอร์รี่เนี่ยนะครับผลไม้ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่ที่เป็นผลงานวิจัยออกมานะครับว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ในข้อที่ห้านะครับต้านการอักเสบในร่างกายอันนี้ผมพูดไปแล้วว่าต้านการอักเสบ ในร่างกายในหัวข้อต้นๆนะครับนะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสนะครับในช่วงนี้นะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับในข้อที่หกนะครับประโยชน์ของมันก็คือต้านโรคหวัดนะครับเพราะว่าในข้อที่ห้าก็บอกแล้วว่า ต้านไวรัสต่างๆนะครับนี่ครับสวยๆข้อที่เจ็ดเลยแก้ปวดประจำเดือนนะครับนะมาดูข้อที่แปดกันบ้างครับนะ ข้อที่แปดมอนเบอรี่นะครับข้อที่แปดนะ ข้อที่แปดก็คือมีโฟลิกสูงนะครับบำรุงเลือดนะครับนี่บำรุงเลือดด้วยนะครับสตรีมีครรภ์ต่างๆก็กินได้ไม่รวมไปถึงการคนที่ประจำเดือนที่ หญิงมีประจำเดือนนะครับนะป้องกันโรคโลหิตจางช่วยบำรุงโลหิตนะครับข้อที่เก้านะครับป้องกันโรคสมองเสื่อมป้องปกป้องระบบประสาทนะครับนี่นะครับ ขออภัยเสียงลูกสาวนะครับ แน่นอนนะครับคนที่ทานบ่อยๆนะครับก็จะดีแน่นอนนะครับเพราะว่าปกป้อง โรคสมองเสื่อมนะครับปกป้องระบบประสาทของเราได้เป็นอย่างดีที่สำคัญนะครับมีวิตามิน บี หก นะครับ มีวิตามิน เอ ด้วยนะครับก็จะบำรุงเลือดบำรุงตับบำรุงไตนะครับวิตามิน เอ ก็จะบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงผิวนะครับนี่มอนเบอรี่ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับเป็นช็อตเล็กๆวิดีโอนี้มีประโยชน์แล้วก็เอามาฝากกันนะครับแล้วก็มันมีอยู่บ้านผมด้วยผมปลูกไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเดินดูใกล้ๆไป ก็เก็บกินทุกวันนะครับวันละนิดละหน่อยก็เพื่อเติมสาร เพื่อเติมสารสำคัญเหล่านี้ให้กับร่างกายนะครับเพราะว่ามันลดการอักเสบนั่นเองนะครับลดสำคัญเลยนะครับ มามีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับนี่นะครับ ก็ มันก็ดกอยู่นะนะครับตระกูลเบอร์รี่น่ากินทั้งนั้นแหละนะครับไม่ได้เก็บขายครับอันนี้ต้นเดียวปลูกไว้กินก็ถือว่าสุดยอดนะครับ อ่านั่นแหละนะครับก็เป็นตระกูลเบอร์รี่นะครับที่เป็นต้นทุนไม่สูงในการปลูกแล้วก็ไม่ไม่ใช่ผลไม้นอกที่ต้องราคาแพงนะครับผลไม้ตัวนี้นะครับม่อนเบอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับอ่าที่นำเก้ามาก็เก้าข้อที่นำยกตัวอย่างมาให้ฟังกันนะครับดังนั้นคน ที่มีปลูกไว้ที่บ้านก็จะดีนะครับคนที่เป็นความดันเบาหวานเนี่ยสบายๆกินได้แล้วก็ มีสารสำคัญสำคัญจำเป็นต่อร่างกายนะครับนะต่อต้านโรคมะเร็งอย่างที่บอกนะฮะดีมากเลยนะครับนะลดความดันลดเบาหวานได้หมดเลยนะครับใครที่ไขมันในเลือดสูงก็ควรทานทุกวันผมก็ทานทุกวันนะผมก็ทานวันละนิดละหน่อยไม่ได้กินเยอะกินพอ ให้มันเป็นค่อยๆเติมสารอย่างที่ผมบอกนะฮะคนเราค่อยๆเติมสารสำคัญสำคัญให้กับร่างกายไปทุกๆวันก็จะดีนะครับ อาหารเป็นยานะครับนะฝากไว้นะครับนะถ้าใครไม่อยากป่วยไม่อยากเป็นโรคก็ควรดูแลสุขภาพด้วยอาหารการกินนะครับนะวันนี้มีคลิปมาฝากประมาณนี้แหละนี่ดกๆก็ อ่านั่นแหละนะครับวันนี้ช่องพุทธฟรีสไตล์ก็มีสาระมาฝากเกี่ยวกับมอนเบอรี่ที่ปลูกไปที่บ้านนะครับนั่นแหละนะครับก็นำมาฝากเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อยากรู้ประโยชน์ของมอนเบอรี่แล้วก็ยังไม่มีเงินซื้อ เกี่ยวกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับก็สามารถเป็นทางเลือกในการปลูกต้นมอนเบอร์รี่ไว้กินได้ประโยชน์นั้นมีมากมายให้เราเห็นนะครับอย่างที่ผมได้ พูดไปแล้วข้างต้นนั้นนะครับนะนะสำหรับคลิปนี้ผมครูจันให้ฟรีสไตล์ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับเจอกันคลิปต่อๆไปครับบ๊ายบายครับ